กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับพบกับผมเกมลำพูนคนรักการต่อนกเขาใหญ่นะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมออกล่าเฉลยกับเจ้าดากี้นะครับหลังจากที่ถ่ายขนนะครับเกือบเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ เอาเจ้าสมพรออกนะครับ ก็ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็ถือโอกาสพักนะครับพัก เจ้าหลิวสมพรนะครับเราเอาเจ้าดากี้ออกมาไล่เรื้อนะครับเพื่อที่จะเรียกความคล่องนะครับ วันนี้ผมมีหมายนะครับก็คือหนึ่งกุกนะครับเสียงใหญ่นะครับแล้วก็ เอ่อหลิวนะครับหลิวแต่ว่าเป็นหลิวแกรมนะครับหลิวแกมนะครับ หลิวซ้อนหลิวแกมมันเดียวกันนะครับก็ วันนี้นะครับ อ่า นะครับด้านหน้าเรานี่จะเป็นที่อยู่ของ อ่านกหนึ่งกุกเสียงใหญ่นะครับ แล้วก็ข้างในนี่นะครับข้างในนี่จะเป็น นกหลิวนะครับ แต่ผมฟังแล้วเป็นหลิวแกมนะครับตอนแรกผมได้ยินเป็น หลิวแบบนึกนึกว่าจะเป็นหลิวตานะนะเรื่องของเรื่องนะครับก็ มาจอดรถฟังอยู่ตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่นะครับตอนนี้ อ่าเรา จะเอา นกต่อขึ้น ตรง อ่าราชพฤกษ์นะครับต้นราชพฤกษ์นะครับ ต้นเตี้ยๆต้นนั้นนะครับ แล้วก็เรามารายงานผลกันเป็นจังหวะจังหวะแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านครับมาพบกับผมเกมลำพูนคนรักกันโตนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ออกล่าเฉลยกับเจ้าหลิวอ่าขอโทษครับเจ้าดากี้นะครับเจ้าหลิวพักก่อนนะครับออกหลายวันติดกันละนะครับ ก็ได้เฉลยไปอยู่สี่ตัวนะครับเนาะจากคลิปที่แล้วศูนย์เก้าสองนะครับ อ่าวันนี้เราเอาเจ้าดากี้ออกไล่เรื้อนะครับหลังจากที่ถ่ายขนนะครับ เพิ่งจะเต็มนะครับหรือใกล้จะเต็มละนะครับก็ เอาออกมาทดแทนเจ้าหลิวสมพรบ้างนะครับหลิวสมพรนี่ออกบ่อยแล้วนะครับ ก็พักเครื่องไว้บ้างนะครับวันนี้เราออกไล่เรื้อก็ ในหมู่บ้านนะครับ แต่ว่ามันเป็นบ้านนอกนะครับเนาะดูครับมันก็จะเป็นสวนลำไยนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ วันนี้ผมออก ล่าเฉลยก่อนก็คือ ไม่ได้เป็นตัวหมายอะไรที่ว่า ดีอะไรมากมายนะครับ ไม่ได้ถือว่าเด็ดมากมายนะครับเนาะก็คือว่า อ่า เสียงเพาะใช้ได้แต่ว่าเป็นกุกเดียวนะครับเนาะ ครูก็ครูปกติแล้วครับ ได้ยินเสียงพะเนียดลั่นนะครับเสียงใหญ่ๆนะครับกุกเดียวนะครับ เอาเจ้า ดากี้นะครับออกไล่เรื้อติดแล้วครับแล้วเจิมพะเนียดใบใหม่ด้วยนะครับ นี่นะครับ นะครับกุกเดียวเสียงใหญ่ๆนะครับ นะครับ เสียงใหญ่ๆกุกเดียวนะครับ ถ้าจะมีคลิปเสียงก็ ก็คือผมโฟกัสที่หลิวนะครับแต่มันเป็นหลิวแกมนะครับหันอยู่ข้างในสวนอีก ที่ผมจอดรถเมื่อกี้นะครับต้นคลิปแล้วครับ ก็เอ่อ มันเป็นหลิวแต่ว่าผมฟังดูแล้วมันแกมนะครับ สิบ สิบโยนนี่จะมีแกมสักสามเออสักสองนะครับสิบโยนเนี่ยนะ นะครับสิบโยนมีแกมสักสองแต่ว่าตัวนี้นี่กุกเดียวเสียงใหญ่นะครับ นะครับขันอยู่ในเนี่ยในพุ่มเนี่ย ทุกทีนะ ทุกทีมันจะขันในพุ่มต้นไม้สักนะ ต้นไม้สักแถวๆยาวเนี่ยครับ ตามแนวรั้วของสวนเนี่ยครับ มันก็จะเป็นเจ้าเป็นเจ้าไปนะครับเนาะสวนนี่นะ แต่ว่าเนี่ยครับ มันก็จะสุดถนนเลยนะครับ สวนลำไยทั้งนั้นนะครับ ห่างๆจะมีบ้านคนบ้างนะครับ นะครับ ถนนบ้านนอกเรานะครับ ก็ตอนนี้ ไล่เรื้อเจ้าดากี้นะครับ ก็อัน เปิดหัวด้วย เสียงใหญ่กุกเดียวก่อนนะครับ แล้วก็เจิมเพนียดใบใหม่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเอาลงมาดูตัวดูลายนะครับ ผมไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ว่าเป็นหมายที่ว่าพิเศษอะไรนะครับ เอาเพนียดออกมาเจิมก่อนแล้วก็เช็คระบบอะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงมาดูตัวดูลายนะครับเนาะ ก็ได้แต้มก็ถือว่าเป็นการเจิมเพนียดนะครับแลกหมานเนาะครับเนาะ ครับพี่ๆเพื่อนๆ ผมมาถึงที่รถนะครับเดี๋ยวเราแกะดูรายละเอียดนะครับของตัวนกนะครับ นะครับ ตัวใหญ่มากๆนะครับตัวนี้เสียงใหญ่กุกเดียวนะครับผมไม่ได้อัดคลิปตอนที่นกเข้าหากันนะครับ พอดีเป็นการไล่เรื้อนกต่อนะครับแต่ว่า เอ่อมันอยู่ใกล้ถนนด้วยนะครับก็ไม่ค่อยสะดวกหมาเห่าด้วยนะครับขออภัยด้วยจริงๆนะครับที่ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายนะครับดูหน้าตานะครับดุดันมากๆนะครับตัวนี้ ที่สำคัญนะครับนี่มีกระหม่อมนะครับกระหม่อมแก้วนะครับ หนึ่งจุดนะครับ แล้วคามนะครับที่เห็นเห็นนะครับคามนี่ คามดีมากๆนกตัวนี้นะครับดูครับ แล้วเป็นบัว บัวนี่ขีดคามนะครับ แทบจะเป็น แทบจะเป็นคามทั้งเส้นนะครับ ครับ ก้นก็เหลืองๆนะครับแต่ว่าเกือบจะเป็นครามทั้งทั้งเส้นนะครับ แล้วมีเส้นตรงก้านมันจะเป็นสีครามนะครับเนาะ นะครับ นะครับยาวแต่แต่นี้มาลงมานี่เลยนะครับครับ นะครับ นับหางดูนะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับมาตรฐานนะครับเต็มกำมือเลยนะครับและลายสวยนะครับ ลายสวยมากๆนะครับนกตัวนี้ ถ้าพูดผิดเป็นไก่ก็ต้องกราบขออภัยด้วยครับดูคามนะครับอือหือดูครับ วงเข้ามาหาก้นนี่เลยนะครับเนี่ย คามเข้มนะครับ นะครับ เรื่องตัวผู้ตัวเมียนี่ <laughs> ก็คงไม่ต้องห่วงนะครับ หนาบึกบึนนะครับทั้งใหญ่ทั้งหนานะครับตะเกียบนี่ ชิดติดเลยนะครับ คามดีนะครับนกนี้ ถ้าพูดผิดเป็นไก่ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมอยู่กับไก่กับนกทั้งอ่าตลอดทั้งวันแล้วครับ ทั้งวันนี่อยู่กับไก่ เย็นมานี่อยู่กับนกนะครับ นะครับ โอเคนะครับผม เรียบร้อยนะครับกุกเดียวนะครับมีกระมุมมีกระหม่อมแก้วจุดหนึ่งนะครับ แทบจะไม่เห็นนะครับ แทบจะไม่เห็น นะครับมีจุดเล็กๆนะครับตรงท้ายทอยด้วย นะครับเห็นไหมเอ่ยอุ้ย ขอโทษด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหม <laughs> พอดีผมปรับแสงน้อยเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ นะครับตรงท้ายทอยนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ มีจุดๆนะครับเนาะ เอาแล้วนะครับ ดูแข้งนะครับ แข้งใหญ่นะครับ กำไลนะครับเนาะแข้งกำไลแบบแข้ง อ่าแข้งเกล็ดไก่แต่หายากนะครับนกนกเขานี่โดยมากก็จะเป็นเกล็ดแบบนี้นะครับแต่ว่า มันเป็นขวางนะครับขวางปัดตลอดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเห็นบ่ วันนี้ไม่ได้ปรับนั่นปรับแสงนะขออภัยด้วยอ่ะ เอาชัดนะครับชัดๆเลยนะครับ นิ้วใหญ่นิ้วยาวนะครับโอเคนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าพี่เพื่อนท่านใดนะครับเข้ามาชมแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามให้กันนิดนึงนะฮะ ถ้ามีความคิดเห็นอื่นๆนะครับสามารถที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับพี่เพื่อน สำหรับคนคอเดียวกันนะครับเนาะคนรักการต่อนกเขาใหญ่คนรักการเลี้ยงนกเขานะครับ ยังไงผมขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ลาไปก่อนกับเฉลยนะครับหนึ่งกุกเสียงใหญ่นะครับ คาลม ไม่รู้เหมือนกันนะครับอารมณ์ก็ ไม่แน่ใจครามนะครับผมจะพูดว่าครามนั่นแหละครามนะครับ ยาวมาถึงก้นเลยนะครับ แล้วก็ มาถึงบัวนะครับบัวหางนะครับ เป็นขีดครามนะครับเนาะขีดครามลงมาเงี้ย ปลายนี่ก็เป็นสีครามนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ